สวัสดีค่ะ ตามสัญญาที่ว่าจะเว้าเรื่องที่ว่า อ่า เจ้ที่เพิ่นมีกิ๊กฝรั่งกับคุณครูของลูกอะ ที่นี่ พอดีมันเป็นโอกาสดีเมื่อวานเพราะว่าน้องเจ้าของเรื่องเพิ่นรู้ว่าอ้ายเฮียเพิ่นจะไปงานเลี้ยง หลังจากเอานายน้อยไปแล้ว ไปนอนแล้ว เพิ่นก็เลยไปเคาะห้องแบบว่ามีพี่มีเรื่องจะเว้านำเจ้ เพิ่นก็มานั่งคุยกัน ก็เลยว่าเจ้ พี่น่ะ อยู่กับอาเฮียมาโดน พี่เห็นอาเฮียเนี่ยเป็นคือพ่อ แล้วก็อาเฮียก็มองพี่ก็ตามที่เจ้เห็นเราเป็นคนในครอบครัว พี่น่ะรู้เรื่องของเจ้ เอ้ย พี่เรื่องรู้เรื่องของเจ้มาโดนแล้ว ที่กับที่เรื่องที่เจ้เฮ็ด เจ้ก็หน้าเริ่มหน้าเสียว่าซั่น ก็เลยว่าเจ้สิสารภาพบ่ว่าเจ้เฮ็ดอิหยัง เว้าส่ำนี้ล่ะไห้เลยว่าซั่น เจ้เพิ่นนี่ไห้น้ำตาไหลเลยแบบ แล้วก็กอดที่นั่นก็บอกว่า พี่หนูขอโทษ น้องเพิ่นเลยว่าสิขอโทษ มันก็บ่คืนดอกเพราะมันมันตอนนี้คือมันเฮ็ดมาเลยเถิดไปแล้ว แต่ว่าพี่อยากให้หยุดพฤติกรรม ที่ว่าเฮ็ดจั่งซี้ได้บ่ ข้อยเลยว่าเอ้าโตบ่ต้องเอ่ยอิหยังเลยติว่าเฮ็ดจั่งใดวะ คือเลาก็รู้ว่าหนูรู้หั้นแหละเลาว่าจั่งซี้แหม เลาก็รู้ว่าหนูรู้ เจ้น่ะเพิ่นก็รู้ว่าหนูรู้ แต่ว่าเพียงแต่ว่าหนูบ่เว้า เพราะมันหลายเทื่อแหม อันจูบกันต่อต่อหน้าก็เคยแหม แล้วก็สอนลูกว่าเป็นแบบว่าเป็นการแบบว่าคิสธรรมดาจั่งซี้ซื่อว่าซั้น บัดนี้ก็เลยเว้ากันล่ะว่าสิตกลงกันว่าเลาสิเลิกพฤติกรรมนี้ เลิกเฮ็ดจั่งซี้กับครูฝรั่ง เลาขอโอกาส หนูก็เลยเว้าว่า หนูสิเชื่อใจจั่งใดว่า เอ้อ พี่สิเชื่อใจจั่งใดว่าเจ้สิบ่เฮ็ดอีก เพิ่นเลยว่าเพิ่นขอโอกาสลองเบิ่ง หนูก็เลยรับปากเพิ่นอยู่ว่าจะให้โอกาสเพิ่น แล้วก็เลยบอกว่าอยากให้น้องนี่ย้ายที่เรียน หมายถึงว่าย้ายที่ย้ายที่เรียนพิเศษ ให้ไปเรียนกับคนอื่น บ่ให้เรียนกับคนนี้แล้ว แล้วว่าเดี๋ยวหนูจะเป็นคนหาให้เอง ถ้าสิน้องสิเรียน แต่ว่าตอนก็เลยว่าเออก็ซั้นก็ให้น้อง น้องหยุดเรียนเบิ่งก่อน บ่ให้ไปเรียนกับคนนี้ แล้วก็การไปรับไปส่งลูกนี่ ก็คือว่า เจ้เป็นคนขับรถ แล้วก็ น้องเจ้าของเรื่องที่มาเว้านี่สิเป็นคนไปส่งเด็กน้อยในโรงเรียนเองเป็นคนไปส่งไปรับคือแบบว่าตัดบ่ให้นั่นกันแล้วก็ว่าให้เพิ่นก็เอาโทรศัพท์เพิ่นมาเพิ่นก็บล็อกเอ่อลบเบอร์บ่แม่นบล็อกลบเบอร์ลบ ไลน์ ช่องทางที่แชตทุกอย่างเพิ่นก็เพิ่นยอมเพิ่นขอให้ว่าอย่าให้บอกบ่ให้บอกเฮียแต่ว่าย้านที่สุดคือเพิ่นย้านน้องเจ้าของเรื่องนี่ไปบอกลูกสาวไอ้เฮียที่อยู่เมืองนอกเออเพิ่นย้านไปบอกคนนี้เพิ่นบอกว่าขอร้องเลยว่าอย่าให้บอกเพราะว่าไอ้เฮียนี่แบบเลาฮักลูกหลายแหมเลาฮักลูกสาวเลาเลาฮักหลายเดะซุมนี่ลูกสาวที่อยู่เมืองนอกเขาแบบว่าแต่งงานกับอ่าแฟนฝรั่งเขาเลยล่ะแต่งงานกับฝรั่งย้านเขาบอกแล้วก็ว่าย้านเจ้าของน่ะบ่ได้หยังย้านลูกเจ้าของสิบ่ได้นั่นได้นี่เพราะว่าแต่งงานกันน่ะไอ้เฮียน่ะเลาบ่ได้จดทะเบียนเดะกับผู้นี้ผู้เจ้เลาบ่ได้จดเดะอยู่นำกันซื่อๆแต่อันที่ว่าของเจ้าของมีก็คือว่าแค่รถเดะรถที่ขายขับนี่เป็นชื่อนี่อยู่เป็นชื่อของคันน้อยแต่ว่าซุมคันใหญ่อะซุมรถยุโรปบ่ได้ขี่บ่ได้นั่นเดะอันนี้ซื้อว่าเพิ่นซื้ออั่น Mazda สองให้อันนี้ก็ขี่ไปของเจ้าของมันขี่เป็นลูกน้องก็ทันได้มีอิหยังเดะนั่นล่ะก็เฮ็ดงานนี่ก็อันนี้ก็อันผู้เจ้นี่ก็ได้มาคุมเบิ่งนั่นเบิ่งนี่อยู่แบบว่าบ่ได้เข้ามามาบริหารก็มาเบิ่งเบิ่งบัญชีเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ช่วยส่วนมากเพิ่นก็บ่ค่อยเบิ่งดอกว่าซั้นนั่นล่ะเพิ่นก็เลยย้านอยู่ว่าย้านเจ้าของบ่มีอิหยังเพราะว่าไอ้เฮียเลาอายุหลายไปถ้าว่าเลาเคยเว้าว่าถ้าหนูแบบว่าถ้าซื่อสัตย์กับเฮียน่ะก็สิได้นั่นได้นี่บัดนี้เจ้าของพอเจ้าของมาเฮ็ดบ่ดีจั่งซี้แหมก็เลยย้านน้องคนนี้ไปบอกย้านไปบอกผัวแล้วผัวสิว่าบ่ให้อิหยังเจ้าของแหมเจ้าของก็บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าก็เลยแบบตกลงกันจั่งซี้ก่อนน้องนี่ก็เลยว่าสิขอเบิ่งพฤติกรรมเจ้ก่อนสิเบิ่งระยะยาวไปสองเดือนสามเดือนมึงไปแล้วเป็นจั่งใดถ้าว่าซั้นก็สิบอกก็คือแบบว่าโอเคบ่เพิ่นก็ว่าโอเคบัดนี้เลาก็เลยว่าคือตอนแรกหนูก็ตอนแรกตอนหนูซ้อมตอนเว้าหนูก็ว่าใจแข็งแล้วเดะว่าจะบ่ให้บ่นั่นแต่ว่าก็เห็นคิดถึงเห็นเด็กน้อยแหมแล้วก็หลือโตนไอ้เฮียนำก็รู้ว่าไอ้อันไอ้เฮียนี่เพิ่นเพิ่นรักเขาหลายอยู่แต่ว่าคันมีเรื่องจั่งซี้เลาก็อาจจะบ่เอาแน่นอนแต่ว่าเพิ่นหลือโตนเจ้านายเพิ่นเด็กน้อยหลือโตนเด็กน้อยก็เลยลองว่าลองให้โอกาสเพิ่นเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดเพิ่นก็สัญญาแล้วว่าสิบ่เฮ็ดจั่งซี้อีกว่าซั้นบัดนี้ก็ถ้ามาเบิ่งต่อไปล่ะว่ามันสิเป็นจั่งใดหมู่เจ้าก็ลองตามเบิ่งข้อยก็ว่ามาอัปเดตให้พี่ฟังอยู่เด้อว่าพฤติกรรมเพิ่นเป็นจั่งใดว่าซั้นเออแต่ว่าข้อยก็เว้าอยู่ว่าเพิ่นสิบ่มีการเขียน อันเอาเบอร์เอานั่นเอานี่ไว้กันติต่างหากติ น้องก็เลยว่า เลาบ่ได้เตรียมตัวไว้แหมคิดว่าในนี้ก็จะลบหมดก็จะบ่มีแต่ว่าถ้าไปขอกันใหม่ก็สิบ่รู้แต่ว่า แต่ว่าคือตอนนี้เลาก็ มันก็คือเฮ็ดได้ส่ำนี้เพิ่นก็ลบออกไปเบิดลบออกถิ้มหมด ก็มาเบิ่งว่า คือว่าล่ะหมามันเคยกินขี้มันสิกินขี้คือเก่าบ่เนาะพี่น้องเนาะ ก็เว้ากันสู่ฟังก็มาอัปเดตให้ฟังก็รอเบิ่งสถานการณ์ว่าต่อไปมันสิเป็นจั่งใดเด้อจ้ะเอาก็ขอบคุณหลายๆจ้ะฝาก กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้หน่อยขอบคุณค่ะ